นะครับ วันนี้เชิญพบกับ Rolls Royce Fab วันนะครับ อย่าลืมทำบุญกับ UNICEF Thailand นะครับ แอดไลน์ไปที่ Line Official at UNICEF Donation นะครับ อย่าลืมนะครับทำบุญกับ UNICEF ด้วยกันนะครับ เด็กๆรออาหารรอเครื่องนุ่งห่มรอที่อยู่อาศัย แล้วก็รอยารักษาโรคแล้วก็รอการช่วยเหลือในภาวะสงครามนะครับและความแรงแค้นนะครับ อย่าลืมทำบุญกับ UNICEF ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ Rolls Royce Fab วัน for Lady Penelope Rolls Royce Fab วันของ Lady Penelope นะครับ For Motion Picture Thunderbird นะครับ Animation ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะครับ Animation เรื่อง Thunderbird นะครับ Rolls Royce has chauffeur has chauffeur นะครับ คือมีโชเฟอร์นะครับ แล้วก็มี Lady Penelope นะครับ This Rolls Royce ก็คือ Rolls Royce คันนี้นะครับ have rocket นะครับ มีจรวดนะครับ แล้วก็ machine gun คือปืนกลนะ and the oil pumping ก็คือตัวปล่อยน้ำมันนะครับ The Pink Rolls Royce is the name of the Fab one ก็คือ Rolls Royce สีชมพูของเป็นชื่อของ Rolls Royce Fab วันนะครับ เป็นรถที่แปลกก็คือล้อหน้าเป็นสองเป็นสองเป็นสี่หลังหนึ่งหนึ่งเป็นสองก็เป็นรถทั้งหมดหกล้อนะครับ เป็น Rolls Royce หกล้อ ตามสมัยก่อนที่ทราบข้อมูลก็คือรถคันนี้มาจากเรื่อง Thunderbird นะครับ ในรถจะมี driver หรือโชเฟอร์นะครับโชเฟอร์นะครับหนึ่งท่าน แล้วก็ Lady Penelope อีกหนึ่งท่านนะอยู่เบาะหลังนะฮะคุณสมบัติ Rolls Royce คันนี้สามารถดำน้ำได้นะฮะ บินได้ด้วยมีปีกด้วย ลองหามาดูกันนะจะหามากครับ Thunderbird ด้านหน้าเปิดออกมาเป็นปืนกล แล้วก็มีจรวดอยู่ด้านหลัง ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นมีฉากไล่ล่าแล้วมีจรวดยิงมาจากด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าเปิดออกมาเป็นปืนกลไฟหน้านะฮะ มีจรวดด้วยนะ แล้วก็ตัวโรลส์รอยเนี่ยฮะกางปีกและบินได้ด้วยเป็นยานอวกาศ ลงน้ำก็ได้ด้วย อันนี้เป็นโมเดลนะครับ ขอบคุณท่านรุจิโรจน์ผู้เจริญยศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มอบโมเดลดีๆมาให้เราได้รีวิว เราก็รีวิวให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นโมเดลโรลส์รอย Fab วันนะครับหรือ Fab หนึ่งนะฮะของ Lady Penelope เลย ท่านหญิง Penelope นะครับ It's a puppet and animation ก็คือเป็นหุ่นมือนะครับ เป็นหุ่นกระบอกหุ่นเชิดนะครับ Marionette puppet and marionette อ่าเป็น marionette เนาะ เป็น marionette คือเป็นหุ่นเชิดนะครับ หุ่นกระบอกเชิด เป็นแอนิเมชัน Name Thunderbird คือชื่อ Thunderbird นะฮะ and the Rolls Royce และ Rolls Royce นี้ call Pink Rolls Royce นะครับ เรียกว่า Rolls Royce สีชมพู or หรือ Fab วัน หรือ Fab หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ Lady Penelope หรือคุณหญิง Penelope แล้วก็โชเฟอร์นะครับหรือว่าคนขับนะครับ ขออนุญาตใช้มือแกะนะเพราะแกะไม่ออก สักครู่นะฮะแกะยากแกะยากของเก่าเก่าจริง ไม่กล้าแกะแรงเดี๋ยวพัง โอ้โอ้โอ้น่าสงสาร คันนี้ต้องอยู่หลายปีแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ นี่คือหลังคาครอบนะฮะ ขออนุญาตหยิบนะฮะ ทุกท่าน นี่คือ Lady Penelope นะฮะ ด้านหลังทำเหมือนเนาะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นโชเฟอร์หรือคนขับนะ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้เลย อะไรจำไม่ได้สักอย่างนี่นะฮะ คือ controller ของ